คู่นี้ผมว่ามันใกล้เคียงกันมากๆนะครับถ้าเกิดไปเจอเด็ดดวงเล็กตอนแบบ2ไฟต์ก่อนหน้านี้ว่าน่าจะเป็นรองเยอะนะแต่พอตอนนี้นะครับเด็ดดวงเล็กโอ้โหกลับมาอยู่ในช่วงฟอร์มที่มั่นใจนะผลงานก็ดีขึ้นมันก็ไม่ง่ายสำหรับซิมอนเช่นกันเด็ดดวงเล็กนะครับอายุ 22 ปีเนาะส่วนสูง 175 เซนติเมตร3ฟอร์มหลังแพ้คะแนนให้กับอัสลัมจอนออนดิคอฟชนะคะแนนบัวเขียวปอเปาอินแล้วก็ไฟล่าสุดครับหักปากกาเซียนพอสมควรนะชนะวุฒิไกรวอศักวุฒิมาได้ส่วนซิมอนครับอายุ 21 ปีส่วนสูง 178 เซนติเมตรชนะน็อกฤทธิเดชสอสมัยชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะแล้วก็ชนะทีเคโอเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนส่วนไฟล่าสุดที่เจอกับทาเกียเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนิ้วจิ้มตากันซะก่อนเนาะก็เลยไม่ได้ทำการชกต่อไฟนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะครับจุดสังเกตนั่นก็คือปกติเนี่ยซิมอนเจอใครเขาก็จะได้เปรียบส่วนสูงรูปร่างค่อนข้างเยอะเนาะแต่การชกกับเด่นดวงเล็กครั้งนี้เขาเป็นต่อแค่3เซนเองแทบจะปาดหัวตัวเท่าเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดพูดถึงค่ายเอวาสปอร์ตยิมนะครับณเวลานี้นะผมก็ยังคิดว่าก็มีซิมอนกับนารากะนี่แหละที่เป็นตัวตึงมากๆสำหรับค่ายนี้จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมกำลังจะแชร์ให้ทุกคนฟัง2ครั้งก่อนหน้านี้ของเด็ดดวงเล็กนะคือเด็ดดวงเล็กไม่ได้ชก135เขาชก138แล้วเขาชนะออกแข้งได้ดีแล้วหนักมากด้วยแต่ว่าซิมอนเนี่ยผมว่าเขาเป็นคนที่เก็บอาวุธได้เก่งอาวุธครบเครื่องมากๆไม่ได้เป็นรองนักมวยไทยเลยนะครับการจะต่อยให้ซิมอนหลับคงยากเด็ดดวงเล็กก็คงจะต้องเก็บแต้มเหมือนเดิมนั่นแหละส่วนซิมอนเองก็คงจะต้องค่อยๆเร่งเครื่องมาเรื่อยๆเพราะว่าเขาต้องการสัญญามากๆรูปเกมน่าจะเดาไม่ยากนะครับซิมอนน่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาแล้วพยายามจะน็อกเด็ดดวงเล็กให้ได้ทีนี้ก็ต้องไปลุ้นแหละนะครับว่าการลดน้ำหนัก3ปอนด์ครั้งนี้มันมีผลเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่าแต่ผมยังเชื่อว่าความแข็งแกร่งความดุดันของซิมอนเนี่ยยังดูมีภาษีดีกว่า